ยิ้มได้ค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอคลิปอะค่ะ
อ๋อ iPad นี่ไงไอ
อ๋อวิดีโอคลิป
ค่ะ ใช่ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่เปีย
อันนี้ดูท่าทางจะอร่อยนะคะรุ้งน่าจะอร่อยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะดีใจมากที่เจอที่เจอลุง
โอเคค่ะ
อ่า
คราวหน้ามาใหม่นะลุงนะ
จ้า
จี้กุงจี้กุงอะมามาจี้กุงถือถือถือแบบเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะจ้าอะไรนะ
สวัสดีค่ะพี่บี
โอ้โห
เต็มหน้าเลย
ใหญ่มากเลยนะ เต็มหน้าค่ะ
iPad มันถ่ายรูปไม่สวย
ใช่
ไงคะ
พี่นุ้ย
จะให้พูดว่าไงดีโอ้ยินดีมากเลยที่ลุงมา
อ่ะทำแท็กซี่หน่อยสิ
โอเคค่ะ
นี่
ยินดีเช่นกันค่ะที่พี่นุ้ยอุตส่าห์ทำใจกล้าไปเอ่อขอลากับคณบดีอะค่ะ Hello
อ๋อถ้วยมา
อันนี้ดูแต่งตัวด้วยกัน
สวัสดีค่ะปอง
สวัสดีค่ะ
ปองอยากพูดอะไรบ้างไหมคะ
หิว
หิวเหรอคะ
หิว
น่ากินมากเล
เด็ดแล้วนะ
ย ดีใจดีใจเพื่อนมาเยอะแยะเลย
พอค่ะ ลาอีกสักสองสามวันไหมคะ
อ่า โอเค โอเค
เปลี่ยนใช้เลยค่ะ
เปลี่ยนไฟล์เลยใช่ไหม
เยอะไหม
โอ้ย
เดี๋ยวแบ่ง
ร้านอันนี้ชื่อดีมานนี่ใช่ไหมเดอะดีมานอ่ะแล้วใส่
นี่ไงเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรคะพี่เปียคะ
แกงผักหละค่ะ
แกงแกงแกง
อันนี้มีจี้กุงจี้กุงนี่อะไรนะเราลมเต็งชื่อ
แกงส้มชะอมทอด
อ๋อแกงส้มชะอมทอดเหรอค
จริงชื่ออะไรนะ
มี
K
ะ
มะพร้าวอ่อนด้วยนะ
U นี่เนาะ
นี่นี่นี่เออ
อ่าแล้วก็ลุง R O O
เอ่อ
แล้วก็พี่นุ้ยนี่อะไรนะคะ
สาวๆกลุ่มเรานี่ก็จะไอทีนะคะโซเชียลเน็ตเวิร์ก
N U I
พี่
ตลอดเวล
วัก
บีนี่ P P เนาะ
า
ไม่ตก
R
ไม่ตก
P
อือหือ
ของพี่ R O M ไง
มาไปเลย
ตอนนี้ได้เวลาเติมพลังแล้วนะคะ หลังจาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวของลุง
เอ่อ
พี่นุ้ยนี่นุ้ยเลยใช่ไหมคะ
เที่ยวกันมาทั้งวัน
นุ้ยเกษริน
นุ้ย
นุ้ยแล้วก็วักเกษริน
ส่วนพี่บีจะงาน
N N
หนักกว่าเพื่อน
N U I
N U I
ต้องตุนเอ่อคาเฟ
K
ไม่เป็นไรค่ะพี่เปียนี่เค
อีนนะคะ Hello สู้ตายค่ะ เดี๋ยวต้องขับรถไปลำปางเออค่ะ
กิตยาใช่ไหมคะ
กาแฟคุณลุงคนนี้อร่อยไหมคะ
ตอนตอนนี้ยังไม่ได้ของที่กลุ่มคนเดียวไอ้ของไม่ได้
อร่อยมากค่ะ
โอ้โหรสชาติถึงใจนะคะ
ของพี่พี่บีคนเดียวชื่ออะไรนะคะโรมานี
ใจค่ะดอยช้างค่ะ
โอเคค่ะ
ดอยช้างปั่นนะคะ เมนูนี้ขอแนะนำค่ะ
โอเคครบ
โอเค โอเคโอเค